ครับ สวัสดีครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ฟาร์มที่บ้านบึงนะครับ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมมีธุระนะครับ ต้องไป รับมอบนะครับพ่อไก่นะครับ เจ้าภูตะวันนะครับ แห่งซุ้มโอรสสวรรค์นะครับ พี่ตู้ต่อแสงนุ้งนะครับ ได้นำเข้ามาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ที่ฟาร์มที่ประจวบนะครับ ที่กุยบุรีนะครับ ของพี่ตู้นะครับ ผมเองจะไปที่ โอรสสวรรค์ซุ้มโอรสสวรรค์นะครับ ที่ระยองแกลงนะครับ ก็เลยแวะมา ดูแนวทางนะครับ แล้วก็เยี่ยมชมนะครับ ที่ฟาร์มที่บ้านบึงนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ อาชีพเกษตรกรนะครับ เป็นอาชีพที่ผมชื่นชอบนะครับ แล้วก็การเพาะเลี้ยงไก่ชนนะครับ ก็เป็นอาชีพที่สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ฟาร์มที่บ้านบึงเนี่ย เราเลี้ยงไก่เนื้อนะครับ แล้วก็ ด้วยสถานการณ์นะครับ กับบวกกับค่าอาหารไก่นะครับ มันปรับราคาขึ้นนะครับ ก็มีคุยกันนะครับ ถึงแนวทางที่เราจะสร้างมูลค่าเพิ่ม ก็เลยทำที่บ้านบึงเนี่ย เป็นที่เพาะพันธุ์สายของพี่คมเพชรนะครับ พ่อพันธุ์หลักที่ยืนพัฒนาอยู่ที่นี่นะครับสองตัวนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ ก็คือเจ้าเพชรดำนะครับ ตัวที่สองก็คือเจ้ารักสุดนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นเจ้ารักสุดนะครับ วันนี้ก็ยืนกินหญ้าอยู่นะครับ อากาศดีนะครับ ก็ ผมเชื่อว่านะครับ เกษตรกรหลายท่านนะครับ ที่มีอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชื่นชอบไก่นะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ การทำ อาชีพเกษตรกรทุกอาชีพนะครับ ผมเห็นว่ามันดีทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเราทำการเพาะไก่ชนนะครับ ผมว่ามันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับ ด้วยมูลค่าของตัวไก่เองนะครับ ก็อย่างน้องไม้นะครับ ก็จะดูแลอยู่ที่นี่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาฟาร์มนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็มีคุยถึงแนวทางนะครับ ก็จะพัฒนาเป็นเรื่องของ หลักการผสมนะครับ ก็แล้วก็ ดูเรื่องของล็อกที่จะเพาะพันธุ์นะครับ ก็จะทำให้พื้นที่สำหรับที่จะกินหญ้าสดนะครับ การปล่อย พ่อแม่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ออกมารีแลกซ์ได้ในช่วงที่ระหว่างผสมอะไรเงี้ยครับ หรือการที่จะวางแผนถึงการอนุบาลลูกไก่นะครับ เพราะปัจจุบันนี้นะครับ เพชรดำเนี่ยก็ได้จ่ายลูกหลายคอกแล้วนะครับ ณ ที่ฟาร์มบ้านบึงนะครับ ตอนนี้นะครับ ใครที่จะแบ่งลูกเพชรดำนะครับ จากกรุงเทพจากผมไม่มีแล้วนะครับ เพชรดำจะมาอยู่ที่บ้านบึงทั้งหมดนะครับ รักสุดเนี่ยก็จะพัฒนาที่นี่เป็นหลักนะครับ รักสุดก็จะพัฒนาที่บ้านบึงเป็นหลักนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ติดตามนะครับ ก็ ใจเย็นๆนะครับทายาทเพชรดำกับรักสุดนะครับ ผมกับน้องไมค์กำลังจะพัฒนาร่วมกันอยู่นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ อาชีพเกษตรกรนะครับ ในยุคนี้กับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หรือที่เราต้องเจอโรคภัยโควิดแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าอยู่ได้นะครับ แต่เราต้องอยู่ได้ด้วยความพอเพียงนะครับ แล้วก็ประเมินค่าใช้จ่ายของตัวเองให้ได้ว่า เรามีรายจ่ายเท่าไหร่ แล้วเราควรจะใช้เท่าไหร่นะครับ เราถึงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ก็น้องไม้ยังใหม่นะครับ ยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ วันนี้ก็พามาแนะนำนะครับ ก็ดูแลที่บ้านบึงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ของผมก็มีช่องทางติดตามนะครับ ใน YouTube สามช่องเหมือนเดิมนะครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ทองประเสริฐไก่เชียงพัฒนา แล้วก็ทองประเสริฐฟาร์มดำเจาะเกราะพัฒนาครับ Facebook ก็ทองประเสริฐฟาร์มครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่ เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวหลังคลิปนะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศ ที่นี่ให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ ล็อกที่เราผสมนะครับ แล้วก็อาจจะมีภาพอัปเดต ลูกไก่นะครับที่ เพาะแล้วนะครับ ว่าออกมาชุดแรกมีอะไรบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทองประเสริฐฟาร์มครับ วันนี้ผมกับน้องไม้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ